สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งรถซาเล้งครับรถแห่ครับเป็น รถยนต์ของผมเองครับที่ให้ทีมงานอ่าต่อให้เนาะนะครับเป็นบ่แม่นรถยนต์ครับบ่ผิดรถซาเล้งครับ อ่าต่อใส่เครื่องเสียงเป็นชุดมินิเนาะนะครับ เป็นชุดมินิ กับพาพี่น้องเบิ่งครับดุษฎีโปรโมชั่นนี่นะครับ อ่าเพิ่งจะต่อเสร็จเมื่อวานนี้นะครับเอาเครื่องขึ้นเมื่อวานนี้ยังบ่ได้ลองครับ อ่ายังยังยังบ่ได้ลองเครื่องมื้อแลงว่าสิลองเครื่องอยู่ ให้พี่น้องได้เบิ่งรอบๆคันก่อนเนาะนะครับปกติตู้นี่นะครับ หกใบครับเป็นเบสสองใบ แล้วก็ตู้เสียงกลางสิบห้า สี่ดอกครับเพราะว่าตอนนี้ตั้งบริเวณนะสิตั้งด้านบนพุ่นเนาะตู้เสียงกลางให้พี่น้องเบิ่งครับในรถซาเล้งครับทีมงานเฮ็ดให้เนาะนี่นะครับ มีมีทีมงานทำเองเนาะนะครับผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดรถซาเล้ง เอาไปแต่ใส่เครื่องเสียงชุดมินิก็ติดต่อมาได้กันครับดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งรูปรถกว้างๆก่อนเดี๋ยวสิพาเบิ่งเครื่องเสียงครับ นี่รถ สติกเกอร์ก็เอามาติดเองครับ แบบแบบประหยัดเนาะนะครับแบบประหยัด ฝากเนี่ยฝากตัวน้ำครับหรือว่าผู้ใดอยากได้รถ ไปเปิดชุดมินิเปิดแฮมินิ นี่ มันจะมีตรงนี้ตรงนี้จะใส่ เครื่องปั่นไฟช่องนี้ครับวันได้แล้วครับมื้อนี้ต้องติดพื้นติดอย่างอาผ้านี่มาเบิ่งเครื่องเสียงกัน ชุด ชุดเครื่องปรุงนะครับชุดขุมพลังก็คือเป็น อ่า power สองพันสี่ครับขับเบียดซ้ายขวาครับขับเบียด เนาะนะครับเล่นสามทางครับ แล้วก็มา power ตัวนี้ประกอบเองครับตัวที่สอง นี่ เอาไว้ขับเบสเอ่อขับเสียงกลางแล้วก็ขับเสียงแหลม แล้วก็จะมีไม้นะครับมาเบิ้งนี่ครับ เครื่องปรุงก็จะเป็นมิก มิกเซอร์ มิกเซอร์เป็น อ่าสิบสองช่อง Modify นี่ครับ เอ็ม สิบหก เป็นมิกเซอร์แบบสเตอริโอใส่ในห้อง ห้องอัดห้องวิทยุก็ได้ครับเอามา แล้วก็มีปลั๊กโหลด มีอ่า คอร์ด นะครับมีคอร์ด แล้วก็มีคอมเพรสเซอร์นะครับเวลาเบาไม้เนี่ยจะตัดคอมเพรสเซอร์แล้วก็มี อี คิว มี อี คิว ครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ Roland เอฟเฟกต์ Roland กับของของนอกแท้นะครับ แต่ก็เก่าหลายปีแล้วเนาะนะครับนี่ชุดเครื่องปรุง ชุดเครื่องปรุงพี่น้องครับนี่ให้เบิ่ง นี่คือชุดขุมพลังที่จะเปิด ไปเบื้องตู้ลำโพงครับ ตู้เทอร์โบหน้าโค้งสองใบ หน้าโค้งสองใบครับ ด้านบนจะเป็นตู้ปากสิบห้า เพราะว่าเฮาหน่อยตู้อาศัยว่าให้มันเสียงดังครับ ตู้เทอร์โบ เทอร์โบสองตู้ครับ ปากสิบแปด ข้างละ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ครับ ตู้เทอร์โบ เทอร์โบเจ็ดสิบ เทอร์โบเจ็ดสิบครับ ส่วนเสียงกลางนะผมใส่ปากสิบห้า ปากสิบห้าครับของโอบอ้อม ของราคาบ่แพงครับ โอบอ้อม ใส่ใส่เสียงกลางสี่ดอกครับ สองตู้จะตั้งด้านบนตรงนี้ครับ เพราะว่าเมื่อวานเอาลองเอาขึ้นลองแล้วแต่มันยังเฮ็ดตัวล็อกบ่ได้ก็เลยมื้อนี้เอาลงก่อน ให้ให้ทีมช่างมาติดไฟ นี่ไฟกำลังเฮ็ดอยู่ <laughs> บ่ได้แล้วนะครับ ต้องประดับไฟก็จะมีไฟวิ่ง ไฟสายให้มันแล่นนะครับ เป็นกระพริบกระพริบก็ยังสิเฮ็ดหลายอยู่เนาะนะครับ ว่าสิเป็นไฟพาไฟอหย่างต่างๆ ก็ต้องติดติดไปแน่อยู่นะครับ ค่อยตกแต่งไป อันนี้เป็น อ่าขั้นแรกที่เฮ็ดขึ้นมาครับเฮ็ดขึ้นมาเพราะว่าเป็นชุดมินิบางครั้งไปเปิดในงานเพิ่นอาจสิมักชุดน้อย ก็เลยเฮ็ดชุดมินิขึ้นมานะครับ ไปเปิดงานสังสรรค์งานงานเล็กๆน้อยๆที่บ่มักเสียงเสียงดังแฮงนะครับ เขาในซอกในซอยได้จังซี่นะครับ หรือว่าแฮก็ได้ นี่ครับ ดุษฎีโปรโมชั่นนะครับ พี่น้องที่เบิ่งก็กดไลค์กดแชร์เด้อนะครับ เป็นกำลังใจให้นำครับ หรือว่าผู้ใดที่อยากจะเฮ็ดรถซาเล้งนี่ล่ะ มีมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วก็ติดต่อมาได้ครับเฮ็ดให้กันครับ ที่มีทีมงานเฮ็ดให้นี่ครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่ก็นะครับ หรือว่าอยากแนะนำว่าหมติดหมองนั้นหมองนี้สติกเกอร์หมองนั้นหมองนี้บอกได้ครับ เพราะว่าผมผมเฮ็ดขึ้นมาเป็นขั้นแรกก็เลยว่ายังบ่ได้สมบูรณ์ปานใดเนาะนะครับ อาจจะมีไฟวิ่งมาตรงตรงหูช้างตรงกระจกนี่แล้วก็จะมีไฟพาไฟ หรือมีการ์ตูนมีหยังมาติดอีกหลายอย่างอยู่นะครับ หลายหม่องอยู่ที่จะต้องเฮ็ดสติกเกอร์ก็ยังบ่ได้ครบปานใดนี่ทางข้างก็จะมีตรงว่างๆครับตรงว่างๆก็จังติดอยู่นะครับนี่ครับ มีหลังคาใส่พร้อมเรียบร้อยครับ ก็จะมีหาตัวมาล็อกให้อีก เอาตู้ลำโพงตั้งตั้งด้านบนนี่อีกสองตู้ปากสิบห้าเวลาไปเปิดงานมันก็สิดังแฮงกันแน่ครับ เป็นเป็นเป็นสี่คูณสองเนาะตู้เบสสองใบนะครับ ตู้เสียงกลางสี่ใบครับ สามารถไปเปิดในงานที่ก็ถือว่าดังดังแต่อยู่สี่ใบนะครับ เสียงเสียงกลางนะครับ แต่ตู้เบสก็หน่อยลงกว่า เพราะว่าไปเน้นงานเว้าเน้นงานประชาสัมพันธ์นะครับอ่าแต่เปิดแห่เนี่ยก็อาจจะโดนอาจจะมีทีนึงเนาะนะครับ นี่ครับ ติชมมาได้ครับ ติชมมาได้ส่วนล้อก็ยังสิได้เปลี่ยนยางอีกหลายยังอยู่ทันได้เสร็จเนาะด้านหลังก็สิตีพื้นลงไปใส่ตรงนี้ก็จะมีตะแกรงนะครับมีตะแกรงปิดปิด ปิดเครื่องเสียงไว้อยู่นะครับยังไม่เสร็จมื้อนี้ก็สิติดสติกเกอร์ที่นี่อีกครับ ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับผู้ใดเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์เด้อนะครับกดติดตามช่องได้ครับผม เดี๋ยว มื้อแลงสิมาลองเครื่องใหม่ มาลองเครื่องเสียงอยู่นะครับเดี๋ยวต่อแล้วก็สิลองใหม่มื้อนี้บ่ได้ลองครับ เดี๋ยวจะลองเครื่องเสียงเดี๋ยวจะเปิดคลิปอ่าการเทสเสียงให้ฟังอีกทีนึงครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับช่องดุษฎีชาแนลครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ